เฮ้ยทำไมมีแต่เรื่องแต่ราวเนี่ยมันหาทางออกไม่ได้เลยชีวิตตอนนี้มันเครียดเว้ยเครียดเครียดเครียด
โอ้ยคุณพี่คะเครียดอะไรคะ
ก็เครียดอะสิค่าใช้จ่ายมันเยอะอะทอมไม่ว่าจะค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าโทรศัพท์ค่าแกจะดีไหมเนี่ย
คุณพี่ใจเย็นก่อนค่ะเดี๋ยวก็ตายพอดีหรอก
โอ้ยขอโทษมันเครียดจนคลั่งอะ
โอ้ นี่เครียดเรื่องเงินใช่ไหม
ก็ใช่อะสิปัญหาใหญ่เลยอยากมีเงินเยอะๆอะยืมเงินหน่อยได้ไหมอะ
ก็พอจะมีให้ยืมอยู่บ้างแหละจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
สัก 8,000
โอ้ย 8,000 ไม่มีหรอกมีอยู่8 บาท
8 บาทมีหน้าให้ยืมอีก
เอาก็เพิ่งซื้อพัดลมไอเย็นฮาตาริไปเมื่อกี้นี่เอง
อุ้ยเออน่าสนใจฉันเองก็อยากได้พัดลมไอเย็นฮาตาริเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ดีเลยเย็นคนละครึ่ง บ้าเหรอพัดลมไม่ใช่ไก่ย่างโอ้ยช่วงนี้ที่บ้านร้อนมากเลยอะไปนอนบ้านแกนะ
ได้พี่เอาผัวไปด้วยนะ
โอ้ได้สิเดี๋ยวฉันจะตอบแทนแกแบ่งผัวให้ใช้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยดีเลยฉันเอาครึ่งล่างพี่เอาครึ่งบนนะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวฉันแก้ปัญหาของฉันเอง น้องมีตังค์ให้ยืมไหม
แน่
ยิ้มอย่างเดียวเลยอะ